สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพนด้าจะทำข้าวผัดกุ้งนะคะ ส่วนประกอบของพี่เพนด้านะคะ ก็มีข้าวเย็นนะ อันนี้คือข้าวเย็นที่เหลือจากเมื่อวานนะจ๊ะ แล้วก็มีกระเทียม มีต้นหอมซอยนะจ๊ะ มีไข่ไก่ มีกุ้งนะจ๊ะ เครื่องปรุงก็มีซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงคนอร์นิดนึงนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปดู อ้อ มีน้ำมันด้วยนะ น้ำมันอีกอย่างหนึ่งพี่เพนด้าลืมเอาขึ้นมาเนาะ นี่ น้ำมันพืชนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะจ๊ะ ทำง่ายๆนะ อันนี้พี่ด้าก็เปิดแก๊สแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เอากระทะตั้งไฟนะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอให้น้ำมันเดือดนะจ๊ะ รอให้น้ำมันร้อนนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนดีแล้วนะจ๊ะ พี่ด้าก็ใส่กระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลย พี่ด้าก็จะใส่ไข่นะจ๊ะ โอ้ ผัดกุ้งให้สุกแป๊บหนึ่งนะ ก่อนที่จะใส่ไข่นะจ๊ะ ไม่ต้องสุกทั้งหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสุกทั้งหมดมันจะแข็งไปนิดนึงนะจ๊ะ อันนี้พี่ด้าจะทำสูตรง่ายๆนะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ ไฟไม่ต้องเปิดแรงมากนะจ๊ะ สำหรับเด็กๆนะ น้องๆหนูๆเอาไปทำได้ เปิดไฟแรงเกินไปเดี๋ยวจะไหม้เนาะ ถ้าเปิดไฟแรงก็ต้องผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผัดได้ เดี๋ยวก็จะใส่ข้าวลงไปเลยนะจ๊ะ อันนี้มันเป็นข้าวแข็งนะ มันเลยร่วนหน่อย แต่จริงๆข้าวหอมข้าวอะไรก็ผัดได้นะ แล้วแต่เราถนัดเลย ก็ผัดเลยนะจ๊ะ ติดกระทะก็ขูดเอานะเนี่ยแบบเนี้ย เออ นี่ด้าจะสอนเด็กๆนะจ๊ะ เด็กๆที่อยากหัดทำกับข้าวนะ เอาไปลองทำดูนะจ๊ะ ผัดแล้วก็ปรุงเลยจ้ะ อันดับแรกก็น้ำตาลทรายเนาะ นิดนึง ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ ใส่มากเดี๋ยวมันจะหวาน แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ ซีอิ๊วขาวเลยนะ นิดนึง เออ น้ำปลานิดนึงนะจ๊ะ นี่เห็นไหมพี่ด้าใส่ไม่เยอะเนาะ แล้วก็พี่ด้าจะใส่ คนอร์นิดนึงเนาะ นะ คนอร์นิดนึง ใส่อย่างละนิดนะจ๊ะ แล้วก็ผัดก่อน รอบหนึ่งเนาะ ผัดให้มันเข้ากัน อันนี้ตะหลิวมันใหญ่กว่ากระทะ ตะหลิวมันใหญ่มากมันจะผัดยากนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ด้าก็จะใส่ เอ่อ ซีอิ๊วดำเนาะ เพิ่มสีสันนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะ อืม แล้วก็ชิมดูนะจ๊ะ เด็กๆก็ชิมดูว่า ชอบหวานชอบเค็มชอบอะไรอย่างเงี้ย ประมาณไหนนะจ๊ะ เนี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพี่ด้าจะใส่ต้นหอมนะจ๊ะ ต้นหอมซอย ง่ายๆนะข้าวผัดกุ้งนะ ถ้าใครไม่มีกุ้งมีหมูเป็นไก่ก็แทนกันได้ทำแบบนี้แหละทำเหมือนกันเลยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากใส่ผักก็ใส่ได้ ผักคะน้านะจ๊ะ ก็ใส่ได้ ไม่ว่ากัน อันนี้พี่ด้ามีเบคอนของพิมพิมเหลืออยู่นะ เป็นเศษๆพี่ด้าก็จะใส่ลงไปด้วย เสียดายเนาะ จะทิ้งก็เสียดาย เอามาผัดรวมกับข้าวไปเลย เป็นข้าวผัดกุ้งเบคอนเนาะ อันนี้มันเหลือไงพี่ด้าเลยเอามาใส่นะคะ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ด้าก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ พี่ด้าขออภัยนะ พี่ด้าคิดว่าพี่ด้าลืมน้ำมันหอยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ด้าจะใส่น้ำมันหอยนิดนึง เพื่อความกลมกล่อมนะจ๊ะ ตอนแรกไม่ได้ ไอ้นี่เพราะลืมไง อย่าว่าพี่ด้านะ พี่ด้าแก่แล้ว <laughs> พอเราลืมอะไรเราก็จะบอกว่าเราแก่แล้วนะจ๊ะ พอเราอยู่หน้ากล้องเราก็บอกว่าเราอายุสิบแปดอายุใสๆ วัยรุ่นชอบอะไรประมาณเนี้ยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมกันเลย นี่นะใส่ต้นหอมซอย แล้วก็ผัดอีกนิดหน่อยก็เสร็จเลยจ้ะ ให้มันเข้ากันนะคลุกให้มันเข้ากันเสร็จเรียบร้อยจ้า ข้าวผัดกุ้งเบคอนของพี่ด้านะคะ ปิดแก๊สเรียบร้อย ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวผัดกุ้งเบคอนค่ะ วันนี้ก็กินข้าวผัดนะจ๊ะพริกน้ำปลาแล้วก็ไข่ต้มจ้า